การดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดย นายมนัส เมืองนก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ เป็นองค์กรคุณธรรมสมรรถนะสูง มุ่งสร้างผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้ดำเนินงานบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามองค์ประกอบต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และค่าเป้าหมายคุณภาพ สถานศึกษาได้มีการประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษา และตัวแทนนักเรียน เพื่อระดมความคิด วิเคราะห์ และประเมินศักยภาพของสถานศึกษา โดยนำผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา ผลประเภทคุณภาพทั้งภายใน และผลการประเมินคุณภาพภายนอก สมสรอบที่ สี่ มาวิเคราะห์ ทบทวน ปรับเปลี่ยนเป้าหมาย และคุณภาพ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อนำไปใช้ในการกำหนดมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา ในระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนด จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี เพื่อกำหนดทิศทางและกรอบกลยุทธ์การพัฒนาประจำปี ให้ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนในท้องถิ่น และวิเคราะห์โครงการเพื่อคัดเลือกไปบรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับจัดสรร และเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการสื่อสารสร้างความตระหนัก และนำผู้ที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ร่วมกัน โดยออกแบบระบบการบริหารการจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา โดยใช้รูปแบบ I Do This Model จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อรองรับการพัฒนาตามมาตรฐาน และบรรลุตามเป้าประสงค์ รวมทั้งครอบคลุมการจัดการทรัพยากร เพื่อสนับสนุนพัฒนาคุณภาพ จัดทำปฏิทินปฏิบัติงาน เพื่อขับเคลื่อนการนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาโดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งรายงานความก้าวหน้าและผลการดำเนินงานเป็นระยะ ส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาในรอบปีที่ชัดเจน มีการนิเทศ ติดตาม สรุปงานอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้า โครงการ รายงานผลการดำเนินงานโครงการประกันคุณภาพภายใน ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ มีการเผยแพร่รูปแบบหรือกระบวนการบริหารการจัดการคุณภาพการศึกษาที่ประสบผลสำเร็จได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นผลงานที่เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติที่ดี ระดับดีเลิศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ และได้เผยแพร่ผลงาน I Do This Model ในเว็บไซต์ Inclu มีผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่า สองพัน คน สอง กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีมาก มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงาน การประกวดแข่งขัน กิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค สาม โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการการนำเสนอผลงานทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดราชบุรี องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ มีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนางานภายในของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เกณฑ์การประเมินของสถานศึกษาเองที่ชัดเจน การประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา เน้นการประเมินตามเอกสารหลักฐานเชิงประจักษ์ ที่เกิดจากการปฏิบัติงานตามสภาพจริงของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ มีระบบและดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายใน ประกอบด้วย มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนด มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน ส่งผลให้โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน บรรลุตามประกาศค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ทุกตัวบ่งชี้ มีระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ความโดดเด่นที่ปรากฏดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความสามารถรวมทั้งสองด้านเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สอง นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ส่วนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ องค์ประกอบที่ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดโครงสร้าง กำหนดบทบาทหน้าที่ ผู้รับผิดชอบ จัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีระบบสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน ครอบคลุม เป็นปัจจุบัน และเพียงพอต่อการตัดสินใจ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น ด้วยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ วัดใหม่สไตล์ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกกลุ่ม ส่งเสริมการประกันคุณภาพ ทั้งระดับห้องเรียนและระดับสถานศึกษา เพื่อสะท้อนการเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ มีการทำงานเป็นระบบ มีการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการบูรณาการตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดวัฒนธรรมคุณภาพในการขับเคลื่อนงานเป็นทีม โดยทุกคนจะมีจุดยืนและเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเดียวกัน และมีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเด่นของสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการประกันคุณภาพภายนอก รอบที่สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับรางวัลที่สะท้อนผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นที่ประจักษ์ในรอบ สาม ปี ดังต่อไปนี้ โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว ตามกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับเขตตรวจราชการที่ สาม รางวัลเหรียญเงิน สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในการแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ สาม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา นำแนวทางการพัฒนาคุณภาพภายใน มาใช้ในการขับเคลื่อนกลไกการพัฒนาทั้งระบบและต่อเนื่อง โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์วัดใหม่ภูมิเจริญ